สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดมะเขือยาวหมูสับค่ะ หรือว่าจะผัดมะเขือยาวโหระพาค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคค่ะ ที่จะผัดออกมาให้อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือมะเขือยาวค่ะ มะเขือยาววันนี้ใช้อยู่ที่2ลูกค่ะ การหั่นมะเขือยาวจะหั่นได้หลายๆแบบมากๆเลย วันนี้แอดมินก็จะหั่นเป็นวงกลมแล้วก็หั่นเป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็นชิ้นพอคำไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปค่ะ หั่นมะเขือยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาล้างน้ำค่ะ มาล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะแช่มะเขือยาวทิ้งไว้อยู่ที่ 15 นาที มะเขือยาวก็จะคายน้ำดำๆออกค่ะ เวลา ผัดออกมาแล้วก็จะไม่เป็นสีดำค่ะ หรือถ้าเกิดว่ามีสีดำก็จะมีสีดำที่น้อยค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใบโหระพา เราก็จะมาเด็ดใบโหระพากัน จริงๆแล้วจะใส่เป็นใบกะเพราก็ได้ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นใบกะเพราก็จะกลายเป็นผัดกะเพราค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นใบโหระพานะคะ มีความหอมๆ ต่อไปค่ะ เราก็มาเริ่มตำเครื่องค่ะ ก็จะใช้เป็นกระเทียมไทย กระเทียมไทยก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 10 กีบ แล้วก็ใช้เป็นพริกแดงจินดาก็ประมาณ 8 เม็ดค่ะ ความละเอียดของเครื่องเราก็จะเอาประมาณที่เท่านี้ค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ เราก็จะใช้เป็นหมูสับค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบหมูสับจะใช้เป็นหมูชิ้นก็ได้ หรือว่าไม่กินหมูใช้เป็นเนื้อก็ได้ค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่เครื่องลงไปผัดค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้ทั้งสองเนี่ยทรงกลิ่นหอมขึ้นมา ถ้าเราใส่พริกเยอะเนี่ยก็จะมีอาการจามได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่เป็นหมูสับลงไป ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะผัดให้หมูสับของเราสุกก่อนค่ะ ตอนนี้หมูสับก็สุกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ใส่มะเขือยาวลงไป มะเขือยาวก็จะสุกได้ยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องผัดเขานานสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมฝาหม้อไว้เพื่อที่จะอบให้มะเขือสุกค่ะ และต่อไปค่ะ เพื่อจะได้สุกได้ง่ายๆ เราก็ใส่เป็นน้ำล้างครกลงไปค่ะ ต่อไปค่ะเราก็เตรียมฝาหม้อปิดไว้ค่ะ อบไว้เพื่อที่จะให้มะเขือยาวได้สุกไวยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดฝาหม้อมานะคะ จากนั้นเราก็ใช้ตะหลิวค่ะ ก็ค่อยๆคนกลับเพื่อที่จะให้มะเขือยาวได้สุกได้ทั่วถึงค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเป็นฝาหม้อครอบอบไว้อีกค่ะ ส่วนเวลาในการปิดครอบฝาหม้อก็ไม่ต้องจับเวลานะคะ ก็มันเปิดแล้วก็เอามาดู และนี่ก็คือหน้าตาของมะเขือยาวที่สุกแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ปรุงรสชาติค่ะ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือซอสหอย ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยก็หมดพอดีเลย จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยว แล้วก็พริกไทยขาว แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ แล้วก็แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำอีกเล็กน้อยค่ะ ส่วนที่เราใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ เพื่อนๆเห็นทันไหมคะ เต้าเจี้ยวก็คือเคล็ดลับหนึ่งเลยที่จะทำให้ผัดมะเขือยาวของเราออกมามีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ส่วนน้ำของผัดมะเขือค่ะ เราก็จะเอาน้ำที่ประมาณขลุกขลิกประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะไม่แห้งไปแล้วก็จะไม่น้ำเยอะจนเกินไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ได้จังหวะนี้เราก็ใส่เป็นใบโหระพาลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกบไปกบมาสักเล็กน้อยเพื่อให้ใบโหระพาสลดลงไปค่ะ ตรงนี้ก็ผัดเบาๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเรากลัวมะเขือที่สุกแล้วของเราเนี่ยจะเละไปได้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้น้ำที่ลงตัวเลยของผัดมะเขือ และตอนนี้ผัดมะเขือยาวของเราก็เสร็จสิ้นแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดมะเขือยาวหมูสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ